กระทรวงวัฒนธรรมมีภารกิจในการทำนุบำรุงศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมของชาติ เพื่อธำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยได้น้อมนำพระปฐมบรมราชโองการ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบสาน รักษา ต่อยอด มาเป็นแนวทางขับเคลื่อนงานวัฒนธรรม และปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยหลักธรรมาภิบาล ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ภายใต้การนำของรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กระทรวงวัฒนธรรมมีผลการดำเนินงานที่สำคัญ อาทิ ด้านการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์งานใต้ร่มพระบารมี 239 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของบุรพมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โครงการด้วยรักและผูกพัน สายสัมพันธ์จีนไทย ใช่อื่นไกลพี่น้องกัน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และครบรอบ 46 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูต ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสมัญญา สิริศิลปิน แด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อวงการศิลปะร่วมสมัย สืบสานพระราชดำริผ่านชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร 25,501 แห่งทั่วประเทศปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานตามพระบรมราโชบาย เพื่อให้ผู้วายชนได้รับเกียรติยศอย่างทั่วถึงครอบคลุมทุกจังหวัด ด้านการทำนุบำรุงศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม 1. ปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรม ขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ยกย่ององค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประกวดสื่อสร้างสรรค์คุณธรรมอวอร์ด จัดงานสมัชชาคุณธรรม จัดทำภาพยนตร์สั้น ปากดี และ 10 บาทของครู ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติ ศิลปินศิลปาธรและขึ้นทะเบียนมรดกภาพยนตร์ของชาติ จัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 โครงการปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ช่วยเหลือเยียวยา ส่งต่อกำลังใจ บุคลากรทางการแพทย์ และผู้ได้รับผลกระทบโควิด-19 ประกวดภาพถ่ายศิลปินร่วมสมัย สู้ภัยโควิด ด้วยจิตสำนึก 2 ในหัวข้อ บันทึกคนไทย หัวใจไม่เคยท้อ 2. สืบทอดและต่อยอดมรดกประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลักดันและยกระดับเทศกาลประเพณีท้องถิ่น สู่ระดับชาติและนานาชาติ จัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย ช่วยเหลือเยียวยา สร้างขวัญกำลังใจ สร้างรายได้ให้ศิลปิน ผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 และถ่ายทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมท้องถิ่น พัฒนาและเปิดช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย ซีพอตออนไลน์ ช่วยเหลือผู้ประกอบการ รณรงค์แต่งกายผ้าไทย รักผ้าไทย รักความเป็นไทย และโครงการผ้าไทยสวมใส่ได้จริง พริ้ว สร้างการรับรู้และปลูกฝังความภาคภูมิใจความเป็นไทย ต่อยอดศิลปะร่วมสมัย 9 สาขา และประกวดออกแบบเครื่องแต่งกายไทยร่วมสมัยชายแดนใต้สู่สากล บาติกซิตี้ และจัดโครงการประกวดศิลปกรรมเด็กและเยาวชน จัดรายการสถานีวัฒนธรรมนำเสนอเรื่องราวของศิลปะและวัฒนธรรมไทย ติดตามทวงคืนทับหลัง2รายการ ได้แก่ ปราสาทหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์และปราสาทเขาโล้นจังหวัดสระแก้ว กลับคืนสู่ประเทศไทย พร้อมทั้งจัดแสดงนิทรรศการณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และนิทรรศการฟิล์มกระจกเรื่องราวเหนือกาลเวลา 3. พัฒนาการเรียนรู้บนฐานวัฒนธรรม พัฒนานำเทคโนโลยี AR Smart Heritage นำชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ หอสมุดแห่งชาติ แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม และบูรณะปรับปรุงภูมิทัศน์โบราณสถาน อุทยานประวัติศาสตร์ ขับเคลื่อนแผนแม่บทพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ระยะที่ 1 4. ทำนุบำรุงศาสนาให้มีความเข้มแข็ง ส่งเสริมสถาบันศาสนาทุกศาสนาในการเผยแผ่คำสอนที่ดีงาม จัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ยกย่องผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา รางวัลเสาเสมาธรรมจักร จัดงานเนื่องในวาระครบรอบ 151 ปีชาตกาล อาจารย์มั่นภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ ส่งเสริมมัสยิด จัดตั้งศูนย์อบรมศาสนาอิสลาม และจริยธรรมประจำมัสยิด 5. สร้างความรู้ความเข้าใจในวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้าน จัดงานฉลองเทศกาลตรุษจีน และนิทรรศการภาพถ่าย เกื้อกูลผูกมิตรไมตรีสานสัมพันธ์ 45 ปี การทูตไทยจีน เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจวัฒนธรรม และคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ และผลักดันร่างพระราชบัญญัติส่งเสริม และคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและความสามารถในการแข่งขันของไทย กิจกรรมส่งเสริมและเผยแพร่ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ในต่างประเทศ พัฒนาศักยภาพชุมชน สู่การเป็นเมืองศิลปะ เตรียมจัดงานแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale โคราช 2021 สำหรับมาตรการเศรษฐกิจเพื่อรองรับความผันผวนของเศรษฐกิจโลก ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองหลัก เมืองรอง และท่องเที่ยวชุมชน โดยคัดเลือก 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี เป็นต้นแบบในการพัฒนา เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน จัดทำโมบายแอปพลิเคชัน เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย นำเสนอข้อมูลด้านการท่องเที่ยว เชื่อมโยง 76 จังหวัด นอกจากนี้ยังได้ขับเคลื่อนงานคอนเทนต์ไทย ผลิตภาพยนตร์ ละคร เพลง จากจุดแข็งซอฟต์พาวเวอร์ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และกระตุ้นเศรษฐกิจหลังโควิด-19 จากผลการขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยความร่วมมือกับภาคีทุกภาคส่วน ทำให้ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับโลกปี 2021 จากสื่อนานาชาติ อาทิ นิตยสาร CEO World ประเทศที่มีอิทธิพลด้านมรดกทางวัฒนธรรมดีที่สุดในโลกอันดับ 5 เพจ Asian Sea Story และเว็บไซต์ US News ประเทศที่มีมรดกวัฒนธรรมดีที่สุดในโลกอันดับ 7 เว็บไซต์ holidu.co.uk เมืองสุดยอดจุดหมายปลายทางการพักร้อน และทำงานนอกสถานที่จากทั่วโลก กรุงเทพมหานครอันดับ 1 และภูเก็ตอันดับ 10 รวมทั้งสามารถสร้างงาน สร้างรายได้ให้แก่ประชาชน ชุมชน ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป